ในขณะที่ท่านอื่นนะครับซึ่งเป็นผลมาจากหลังการเลือกตั้งนะครับวันนี้นักข่าวเจอรองนายกรัฐมนตรีคุณเฉลิมอยู่บำรุงนะครับก็เข้ามาทำงานที่ทำเนียบก็ได้รับความสนใจจากผู้สื่อข่าวเป็นพิเศษนะครับซึ่งมาถึงปุ๊บก็ยิ้มมาเลยนะฮะยิ้มมาเลยนะฮะพอเดินมาปุ๊บนักข่าวจะไม่ทันถามเลยนะฮะตอบก่อนเลยนะครับเคารพการตัดสินใจของประชาชนครับ
อืม อืม
นี่ฮะนักข่าวถามว่าจะงดให้สัมภาษณ์ตามที่เคยบอกเอาไว้หรือเปล่านะครับ คุณเฉลิมตอนหลังก็บอกเจ็ดวัน
อืม
อืม
นะฮะ
ก็เคยบอกนี่
เจ็ดวัน
นี่ฮะ ก็ไม่ได้ตอบอะไรมาก
ครับ
นะฮะ
ใช่ แต่ว่า ทำแบบนี้มันจะแย่นะ จะแย่เอาเพราะว่าคุณเฉลิมเนี่ยตำแหน่งก็คือรองนายก
อืม
พรุ่งนี้มีการประชุมครม.ในตอนที่ตอนนี้ที่นายกรัฐมนตรีไม่อยู่เนี่ยคุณเฉลิมต้องนั่งเป็นประธานการประชุมครม.
ครับ
อ๋อ
นะฮะในขณะเดียวกันวันนี้มันก็มีเรื่องเกี่ยวกับเรื่องภาคใต้อยู่ด้วย
ครับ
เออ
เป็นประเด็นสำคัญ
ครับ
แล้วคุณเฉลิมก็มารักษาสัญญาเอาตอนนี้ด้วย
ครับ
อืมอืม
คืองานหลักมันจะเสีย
อ
อืม
ถึงแม้ว่าคุณเฉลิมจะไม่รักษาสัญญานะฮะ
ืม
ครับ
แล้วอาจจะแบบเฮ้ยช่วงนี้นายกไม่อยู่ขอเลื่อนไปก่อนเนี่ย
อืม
อืม
ผมว่าคนก็ไม่ว่าอะไรหรอก
อืมแต่
อืม
คนก็ไม่ว่าอะไร
ไม่ได้ไม่ได้มันเสียมันเสียคำพูด
ครับ ไม่ผมผมกำลังสงสัยว่าการงดให้สัมภาษณ์เจ็ดวันเนี่ยมันแสดงถึงความรับผิดชอบต่อเรื่องนี้ยังไง
เข้าทางเลย
ยังมองไม่ออก
ก็เคยบอกไว้แล้วไง
ไม่แล้วแล้วยังไงฮะ งดสัมภาษณ์เจ็ดวัน แสดงความรับผิดชอบเพราะว่าเลือกตั้งแพ้
อ่าใช่
ก็เลยงดสัมภาษณ์
ใช่เพราะเคยบอกไว้ไงว่า
เขาเคยบอกไว้ไงเพราะเขาเคยพูดอย่างนี้ไง
ถ้าแพ้
ไม่สมัยเด็กๆเวลาเราทำอะไรผิดเนี่ย เล่นให้เขาดีดมากอกเนี่ยยังเจ็บกว่างดสัมภาษณ์อีกนะ
ไม่ใช่ถ้าเกิดคุณเฉลิมบอกว่าถ้าพลตำรวจเอกพงศพัศแพ้ผมจะแสดงความรับผิดชอบ
เออ
อันนี้โอเคต้องมาดูกันอีกทีหนึ่ง
แสดงความรับผิดชอบ
อืม
อ่าแต่
ด้วยการ
แต่คุณเฉลิมพูดชัด
ว่า
ว่าจะแสดงความรับผิดชอบด้วยการงดให้สัมภาษณ์เจ็ดวันหรือสิบวันนี่แหละ
เออ
คือเติมรายละเอียดไปแล้ว
เออ
ใช่ไหม เข้าใจไหมเนี่ยคุณบรรจงเข้าใจไหมเนี่ย
เข้าใจ
เออ
แล้วแล้วยังไงอ่ะมัน มันมันแสดงถึงความรับผิดชอบยังไงตรงไหนแค่งดสัมภาษณ์เนี่ย
ถ้าถ้าอย่างนี้ถ้าอย่างนี้ต้องให้นักข่าวไปจี้ถามในตอนนั้น
เออ
ตอนที่ลั่นวาจาไว้ใช่ไหมฮะเออ
เออ ถ้าถ้าบอกว่าเออผมจะไปอยู่ใต้สักเจ็ดวันสิบวันอย่างนี้ยังแสดงถึงความรับผิดชอบกว่า
อันนี้มันสายไปแล้วอันนี้มันสายไปแล้วตอนนั้นไม่ถามเขาล่ะ
อืม อืม
ใช่ไหม ตอนนั้นไม่ถามเขาล่ะแต่ก็บอกว่าถ้าเกิดคุณพงศพัศแพ้ผมจะงดให้สัมภาษณ์เจ็ดวันถ้านักข่าวถามว่าพอเหรอท่านมันไม่มันไม่มากมันไม่น้อยไปเหรอตอนนั้นเลยเพราะตอนนี้เขาก็ทำตามคำพูดแล้ว
อืม
ใช่ไหมฮะ นี่